จากกรณีที่คุณธนัทประกาศว่าจะออกมาร่วมกิจกรรมคาม็อบเพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์เนี่ยหลายคนก็อยากรู้ครับว่าทําไมเราถึงออกมาไล่พลเอกประยุทธ์จันโอชาครับเอ่อจริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ตั้งแต่มีการยึดอํานาจจากจาเรัฐบาลคุณยิ่งรักกันนะครับอ่อผมผมเองก็ ไม่ไม่ไม่เคยสนับสนุนรัฐบาลที่ที่ที่มาจากทหารอยู่แล้วนะครับแต่ด้วยความที่บริบทต,ตอนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคือคือณนะวันนั้นเลยเนี่ยที่มีการยึดอำนาจเนี่ยมันอาจจะเป็นในการตกกืนไม่เข้าใครไม่ออกเพราะว่ารู้ตัวรู้ตัวดีเลยว่าว่าว่าสุดท้ายแล้วถูกหลอ,อกให้ออกมาร่วม,ร,วมร่วมชุมนมุมเอ่อแล้วแล้วแล้ว,แล,วแล้วก็จบที่การได้รัฐประหารนะครับแต่ด้วยความที่คือไม่ได้ใครไม่ออก แล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆคนเอาบันว่าเอานว่าอย่างคุณสุเทพทนสุบานเองเนี่ยก็ก็ก็พูดว่ามีคุณประยุทธ์เนี่ยเป็นเป็นผู้นําตอนเนี้ถือว่าดีเราก็เราก็ด้วยความที่วัยวุฒิตอนนั้นยังน้อยนะฮะคณวุฒิก็น้อยความรู้ก็น้อยก็เชื่อก็เชื่อนะฮะก็ก็โอเคงั้นเราลองให้โอกาสคุณประยุทธ์กันดู ว่าผมว่าผมให้ผมให้โอกาสคุณประยุทธ์อยู่ประมาณประมาณปีหนึ่งเกือบเกือบปีปีหนึ่งแล้วกันอ่ะก็ก็โงก็ก็ผมก็รู้สึกว่าโอเคเอ,อะไรที่ดีแล้วก็ว่าดีอะไรที่ไม่ดีแล้วก็ว่ากันไปตามตรงในช่วงนั้นเนี่ยแล้วก็แต่ตลอดช่วงเวลานั้นเนี่ยคุณประยุทธ์พิสูจน์ตัวเองชัดเจนว่าว่าว่าสอแววว่าจะไม่มีอะไรดีเลยเนะครับ<ม>แล้วก็อย่างที่ว่ามันก็แยกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเริ่มมีหลายๆกลุ่มเรียกร้องให้มีการเลือกตั้ง นะฮะตอนนั้นอยู่ใน process การร่างรัฐมนูญครับแล้วนะฮะแล้วก็คือบางร่างก็มีการตีตอกมีการเล่นแร่แปรธาตุในตั้งสภาปฏิรูปสภานิติบัญญัติสภาอะไรแบบเยอะแยะมากมายนะครับ <ừ. S 2> มา,มาเ,าเาสร็จปุ๊บเนี่ยจุดจุดที่รู้สึกว่าแตากหักและแย่ที่สุดจริงๆเนี่ยคือตอนที่มีการทําประชามติให้รับร่างรัฐธรรมนูญหรือไม่รับร่างเนี่ยนะครับ <ừ. S 2> ตอนนั้นเนี่ย เอ่อมันมามนทางทางคุณอภิสิทธิ์และชาชีวะเองเกี่ยวกัพบพระวจนะทธิป,ปั์เนี่ยรวมตัวผมเองเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ควรไม่ควรรับร่างแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคือนไม่เข้าใครไม่ออกเหมือนกันเพราะว่าถ้าไม่รับร่างเนี่ยก็แปลว่าเราเราจะไม่สามารถมีการเลือกตั้งได้เร็วเร็วเร็วรว,รว,วันในในใน,ในวันนั้นนะ,นะครับครับเอ่อทำการทำการทีท่จะไปเรียกร้องบอกว่าเอ้ย นี่มันต้องตัดมันต้องมีคำถามพว่วงแล้วว่าโอเครับร่างรัฐมนูลแต่ไม่เอาสวออได้ไหมไม่เอาหน้าสวได้ไหมเนี่ยทางทางทางคอสชก็ไม่ยอม,มก็คือสรุปการทําประชามติของของรัฐมนูลปีหกศูนยเนี่ยมันมันมันก็ถูกผ่านไปด้วยด้วยเหมือนเหมือนกับว่าอารมณ์ที่ว่าประชาชนก็มีควขาไม่สุดถูกไหมมือชอบเราะยังไงยังไงซักก็ จะต้องเลือกตั้งให้ได้เร็วที่สุดไม่ว่าแล้วมันจะแย่ขนาดไหนก็าตามแล้วมีมีสวสองร้อยห้าสิบมามามาเป็นเหมือนเหมือนเหมือนมาเป็นสูตรกองของของคอสชอ,อยู่แล้วเนี่ยนะค,ะครับคือ,ค,อคือมันก็สอแววแย่มากๆแต่ตอนนั้นเนี่ยทีนี้เอ่อตอนตอนนั้นผมก็คิดว่าโอเคเรามีโอกาสได้ลงสมัครรับเลือกตั้งในพัคการเมืองใหญ่พัรหนึ่งอย่างพรคประชาธิปัตย์ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครเรารู้สึกว่าโอเคเรามีเรามีโอกาสที่จะโค่นประยุทธ์ลงอ่เพราะว่าณณตอนนั้นเนี่ยเราเราก็เชื่อว่าพักประชาธิปัตย์ม ชนะเลือกตั้งนะฮะเอ่อแล้วอ่อแล้วแล้วพอพรรคประชาธิปัตย์ไม่ไม่ชนะการเลือกตั้งเรียกว่าไม่ชนะนี่นี่น้อยแพรเล็กเพราะแพ้อย่างยับเยินเนี่ยนะครับครับเอ่อก็เอ่อมันมัน,ม,นมันก็สิ้นหวังมันสิ้นหวังสำหรับพรรคประชาธิปัตย์จริงๆในการที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเอ่อค,คุณรัฐมนตร์ก็ต้องอลาออกเพราะว่าเพราะว่าท่านรัฐบิทก็ต้องแสดงความรับผิดชอบแผงหัวหน,น,านา้าพรรคที่ท่านพูดไว้ว่าถ้าไม่ถึง100ซีเก้าอี้เนี่ยท่านก็จะลาออกท่านก็ลาออกไปเอ่อทีนี้เอ่อคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ขึ้นมา ใวหัวหน้าพักคนใหม่คุณจูลิยนรัศมีวิสิทธิ์เนี่ยแกก็นำพักเข้าไปร่วมกับรัฐบาลทางทางผมคุณไอติมกลุ่มคนรุ่นใหม่นักชาธิรไดยปักเนี่ยรวมถึงคุณพิสิทธิ์ก็ต้อง ทางคุณอภิสิทธิ์ก็ลาออกจากการเป็นสสใช่ไหมครับเพราะว่า <c oughs> ท่านได้ลั่นวาจาวไว้แล้วก็เราไปชอบอคุณไอติมลาออกจากพรรคทันทีนะฮะส่วนผมเนี่ยผมผมก็ขอว่าผมขอลาออกจากการเป็นผู้สมัครสสของพรรคคือผมจะไม่ลงสสให้พรรคแล้วแต่ผมมีความรู้สึกว่าผมเก็บสถานะการเป็นสมาชิพกพรรคไว้เนี่ยมันอาจจะได้ใช้ประโยชน์ทีหลังนะฮะ เพราะนั้นนีจ่จริงๆจริงๆต้องตอบว่าผมผมผมไม่เคยไม่เคยสนับสนุนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เลยแม,ม,ม้แต่ครั้งเดียวหรือว่าหรือถ้าเกิดจะมีความรู้สึกให้โอกาสเนี่ยก็คือภายในหนึ่งปีแรก <ừ> ทีนี้ถามว่าทําไมถ้า,ถาผมทำไมผมถึงไม่ไม่ออกมากับคุณเพนกวินไม่ออกมากับคุณดังสมันโรมอะไรตั้งแต,ต,งแต่ตั้งแต่ต้นแรกๆเนี่ยคือพอหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยนะครับคือโดยเฉพาะเราเห็นแล้วความสําเร็จของพักอนาคตใหม่นะครับเร่องถึงคุณดังสมันโรมที่คุณธนาธร เรื่องกกิเนี่ยก็ผมเห็นว่ามันผมไม่มีประโยชน์แล้วผมไม่มีประโยชน์กับการเมืองไทยเ,เลยคือผมผมาานั่งช่วยกันเรียกร้องเนี่ยเป็นเป็นเสี้ยนหนาไม่เขาเปลาเป่าผมเห็นว่าทั้งทั้งคุณเพนกลินพาริสคุณไพรดาวดินใครผมพยายามจะจำชื่อให้หมดเน,นะครับต้อง <c oughs> ขออนุญาว่าอยากจำชื่อเลยไม่ครบทุกคนแต่คือคือทุกคนที่ออกมาทำมูฟเมนต์ชูสามนิ้วเนี่ยนะครับคือคือทำหน้าที่ได้ดี ที่สุดเท่าที่ใครพึงจะทําได้แล้วแล้วผมไม่เห็นว่าตัวผมเองเนี่ยมีพื้นที่คือคือไปไปก็ไปเป็นตัวทวงเปล่าผมก็เลยอยู่เงียบเยไปโอเคครับเดี๋ยวพี่ธนทครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าสู่ประเด็นในวันนี้ครับก็คือว่ามีหลายคนเนี่ยครับผมก็บอกว่าคุณธนทเนี่ยก็เป็นต้นเหตุหนึ่งที่ทําให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยมีอํานาจเพราะไปร่วมชุมนุมกบพศเนี่ยครับผมในประเด็นนี้ครับคุณธนาอยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมไหมครับเพราะวันนี้ว่า เพราะวันนี้เนี่ยเราเหมือนจะเปลี่ยนขั้วมาไล่พลเอกประยุทธ์จันโอชาครับผมคงไม่ผมคงไม่หาข้ออ้างบอกว่ามันไม่จริงนะมันไม่เกี่ยวกับผมไม่อะไรเพราะว่าผมผมเรียกผมต้องยอมรับดีกว่าว่าผมในส่วนหนึ่งของผู้ร่วมชุมนุมกปปสหรือบางคนอาจจะอาจจะบอกว่าให้คุณนี่แบบเกือบเกือบจะเป็นแกนนําแล้วหรือเปล่าหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับครับผมผมเอง ผมขอเรียกว่าเป็นฐานะผู้ร่วมชุมนุมและกันเพราะว่าเพราะว่าก็าแกนนำเนี่ยก็คือก็คือเจ็ดอดีตท่านนักการเมืองทั้งหลายนะครับผมมเองเนี่ยคงต้องขอแสดงความรับผิดชอบแล้วต้องต้องกราบต้อง กราบขอโทษกราบเรียนขอโทษประชาชนทุกท่านนะครับเออเมื่อกี้ขอโทษที่หัวเรามันรู้สกตลกตลกนิดหนึ่งแต่ก็ผมต้องแสดงความรู้สึกชอบต้องขอโทษประชาชนจริงที่มีส่วนร่วมกับกับการเคลื่อนไหวของกปปสในช่วงนั้นโดยเฉพาะการล้มการเลือกตั้งไปจนถึงการชุมนุมยืดเยื้อที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราได้มาที่ซึ่งรัฐบาลที่ ที่รัฐบาลเป็นเด็กการทหารเนี่ยครับคือคือไม่ไม่มีข้ออ้างใดๆครับคือคือคือต้องต้องขอรับผิดชอบเรื่องเรื่องนี้เองคนเดียวในฐานะผู้เข้าไปร่วมชุมนุมครับอืมครับผมก็ยอมรับโดยดีใช่ไหมครับผมว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ผิดที่เราไปเข้าร่วมถูกต้องครับถูกต้องครับโอเคครับผมมาที่วันนี้ครับผมคุณธนัทมองยังไงกับการบริหารสถานการณ์โควิดของพลเอกประยุทธ์ในตอนนี้ครับก็ก็ คือคือทุกคนก็คงพูดด้วยเป็นเสียงเดียวกันว่าแย่มากนะครับเออคือแต่แต่แต,แต่คือสถานการณ์โควิดเนี่ยมันมันมันก็ปรับเสียนคือณปัจจุบันผมก็ไม่เห็นว่ามีประเทศไหนที่มั่นใจได้ว่าบริหารได้ดีจริงๆนะฮะแต่อย่างน้อยๆเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยมีมีการบริหารที่สุจริต นะฮะไม่ไม่เล่นไม่เล่นสนุกไม่เล่นตลกกับชีวิตและและและความเป็นอยู่ทรัพย์สินของประชาชนที่แน่ๆเนี่ยก็คือประเทศไทยเป็นที่เดียวที่วัคซีน mRNA เนี่ยเราต้องเสียตังค์ซึ่งซึ่งซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบมันมันได้สาระแล้วมันแย่มากนะครับคือแน่นอนแหละคือทุกวันเนี้ยคือผมก็ไม่ใช่หมอแล้วคนที่เป็นหมอที่เชี่ยวชาญทางด้านวัคซีนเนี่ยก็น้อยมากที่ที่ที่ให้ข้อมูลกันแล้วแล้วเอาจริงๆคือวัคซีนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆทร้งเทคโนโลยีในการทำเอ็มไหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมผมคงไม่สามารถพูดได้ว่าวัคซีนไหนดีที่สุดแต่ที่แน่ๆที่ที่ผมเชื่อจริงๆเลยคือ,อดีที่สุดคือประชาชนควรจะมีทางเลือกมีมีอิสระภาพในการเลือกได้เองว่าฉันอยากจะฉีดวัคซีนยี่ห้ออะไรและฟรีแต่แต่ปัจจุบันนี้เราไม่สามารถทําได้แล้วก็ถ้าถ,ถ,ถ้าเราไปดูแผนการบินแ,นแผนอะไรเนี่ยคือทั่วโลกเนี่ยเครื่องบินก็ยังบินอยู่มีการเดินทางข้ามประเทศได้อยู่ การท่องเที่ยวซึ่งเป็นอุตสาหกรรมใหญ่มากๆในประเทศไทยเนี่ยครับคือ,ค,อคือถ้าจะหยุดชะงักไปเลยแล้วก็ในในขณะที่ประเทศอื่นที่สถานการณ์โควิดก็ก็ไม่ได,ไได้ไม่ได้ดีหรือแย่เหมืนอนเราเนี่ยนะครับ,ค,รบคือเขาเขาก็ยังเดินทางได้อยู่นะยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่ ผม,ผมว่า,อย,าอย่างแรกคือรัฐบาลการรวมศูนย์อำนาจในการบริหารจัดการอ็นนี้เป,นเ,ปนเ,ปนเป็นการ,การตัดสินใจที่ผิดพลาดโดยเฉพาะกับผู้นําที่ใครก็รู้ว่าขาดวิสัยทัศน์อย่างรุนแรงเนี่ยนะครับม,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 มันทำให้อนาคตใน,ในการคิดว่าบริบบาหารสถานการณ์โควิดเนี่ยมัน,มน,มนแทบจะไม่เห็นทางออกเลย ประมาณนั้นนะครับผมผมคงไม่สามารถพูดได้เยอะเรื่องเรื่องการบริหารโควิดเพราะผมเองก็คงไม่สามารถทําได้ดีกว่ากว่าใครหรือคงไม่สามารถกล้าที่จะพูดได้ผมรู้ดีหรือทําได้ดีกว่าใครผมขอพูดแค่นี้แล้วกันแล้วมองยังไงกับเอ,อมีหลายคนเนี่ยก็ต,ตั้งคําถามว่าพลเอกประยุทธ์ออกไปถ้าพลเอกประยุทธ์ออกไปแล้วเนี่ยจะทํายังไงต่อใครจะมาเป็นนายกต่อหลายคนพูดถึงขนาดที่ว่าถ้าไม่ใช่พลเอกประยุทธ์เนี่ยนาทีนี้ก็ไม่มีใครเอาอยู่แล้วครับคุณธนัทมองยังไงกับประเด็นนี้ครับคือ,เ,อ,อเรียกว่า อคนที่ถูกใจในเวลาที่ไม่ถูกต้องยังไงเราก็ไปด้วยกันไม่รอด hmm. uh, แปลว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคลปัญหามันอยู่ที่เรื่องของระบบ uh, ที่ได้มาซึ่งนายก hmm. คือเมื่อไม่กี่วันมานี้ก็มีเทรนใน Twitter ในโซเชียลมีเดียเรื่องของแบบไม่เอานายกพระราชทานหรือ ความคิดที่ว่ามันอาจจะมีนายกเพื่อประธา,ธานหรือพลเอกประยุทธ์อาจจะลาออกอาจจะมีใครมารักษาการจะยุบสภาหรือเปล่าแล้วเลือกตั้งใหม่ใครจะมารักษาการหรือจะลาออกแล้วสภาจะเลือกตั้งแคนดิเดตนายกที่ที่อยู่ในลิสต์ขึ้นมาใหม่จะเป็นจะเป็นใครบ้างเนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยล้วนแล้วแต่ว่าล้วนแล้วแต่เป็นการเลือกคนที่มาในระบบที่ไม่เป็นประชาธิปไตยแล้วก็ไม่ได้รับใช้อํานาจของประชาชนคือ อำนาจทั้งหมดเนี่ยมัน,ม,นมันถูกแม่เนปเปอร์เลตโดยโดยสวจำนวน250คนซึ่งเป็นจำนวนหนึ่งในสามเนี่ยมันมันเยอะมากมันเป็นซูเปอร์มาจอร์เรตี้หมดมันคือ,ค,อ,ค,อคือที่ผ่านมาเคยมีแค่พรรคการเมืองเดียวที่ที่ได้คะแนนเสียงเกิน250คือคือร,รัฐบาลของท่านนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ตราบใดที่มันเป็นการได้มาซึ่งในระบบซึ่งมีอำนาจพิเศษที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งถึง250เสียงอย่างอย่างอย่างสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเอาใครมาก็ไม่ดีทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเพราะว่ามาในระบบที่ผิดมาม,มามา,มาด้วยวิธีที่ผิดทางที่ดีเนี่ยเราเราควรจะต้องยกเลิกสวไปก่อนเราควรจะต้องคุยถึงเรื่องการาร,าร่าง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 รัาไร่างร่างร่าร่างร่าีร่างร่างร่าร่าร่าร่ราง, 40, ร,างาร่าร่าาร แต,แต่ใน,ใน,ในช่วงขณะนะครับรคือผมคิดว่าเราเดินเดนนเดดิินนนห้าทางมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราควรจะมีรัฐธรรมรนูญที่ดีที่มาจากประชาชนเพื่อประชาชนจริงๆมากกว่าด้วยซ้ำน,น,นะครับซึ่งซึ่งทางอันนี้แต่ทางอาจารย์ปียบุตรทางคุณไอติมเนี่ยก็กำลังเตรียมเสนอต่อ,ตอ,ตอสภายอยู่เหมือนกันประเด็นคืออย่างนี้ฮะคือสําหรับผมเนี่ยใครก็ได้คนที่ดีที่สุดคือคนที่มาจากรัฐธรรมรนูญที่รับใช้อํานาจประชาชนอย่างแท้จริง เพใครก็ได้ที่ชนะภายใต้กติกานั้นเท่านั้นถึงจะเป็นแคนดิเดตนาย,ยกที่ดีที่สุดครับอืมโอเคครับผมก็คือสรุปได้ว่าคุณนัทเนี่ยคิดว่าคลนเนประยุทธ์จันโอชาเนี่ยคนที่จะหลีกทางแล้วก็มีการปล่อยให้มีการเลือกตั้งแล้วก็ปล่อยให้มีการนาย,ยกคนกลางออกมาบริหารประเทศคนที่มีความสามารถเข้ามาบริหารประเทศแทนพลเอกประยุทธ์ตอนนี้ใช่ไหมครับผมผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์ควรอย่างแรกเนี่ยใช้ ผมไม่แน่ใจนะว่าอันนี้เป็นอํานาจของใครแต่ผมเชื่อว่าผมเชื่อผมเชื่อว่าอํานาจทุกวันเนี่ยไม่ว่าจะจะจะถูกจะผิดก็ตามเนี่ยท่านหาข้ออ้างในการจะใช้อํานาจท่านสั่งอะไรได้หมดผมคิดว่าท่านควรจะใช้อํานาจที่มีเนี่ยหรือรัฐบาลควรใช้อํานาจที่มีเนี่ยยกเลิกสวออ,ออกไปก่อนยกเลิอกอํานาจสวออในการโหวตเลือกนายกไปก่อนอ่แล้วยุบสภาเลือกตั้งใหม่โดยเวลวนะครับอ่เสร็จปุ๊บเนี่ย รัฐบาลใหม่เนี่ยที่มาจากการที่มาจากการเลือกตั้งนะฮะถ้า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 ดีเนี่คยค่อยไปถก,กเรื่องบัตรบัตรหนึ่งใบหรือสองใบเรื่องเทคนโนโลนีอ้อันนี้ผมผมไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ครับเสร็จปุ๊บพอเราได้รัฐบาลมาเนี่ย,ย้สิ่งแรกๆที่ควรจะต้องทำนอกเหนือจากการบริหารสถานการณ์โควิดเรื่องการบริหารวัคซีนเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยต้องฟื้นฟูประชาธิปไตยด้วยในการเปิดทางให้ได้มีการร่างรัฐธรรมนูญที่ รับใช้อำนาจรับใช้ประชาชนอย่างรับอนำนาจของประชาชนอย่างแท้จริงเ,เป็นเป็น,เป,นเป็นทางออกที่ที่ผมเสนอครับโอเคครับมาทีา่การตัดสินใจเข้าร่วมกิจกรรมคาร์มอบล่าสุดเนี่ยครับผมอยากจะถามว่าหลังจากนี้ครับเราจะได้เห็นคุณธนัทเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองบ่อยมากขึ้นหรือเปล่าหรือว่าจะมีบทบาทในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งของการเคลื่อนไหวบ,บนท้องถนนใน,ในาการเมืองนอกสภาบนถนนหรือเปล่าครับ คืออ่าสาเหตุหลักๆนะครับคือคืออุดมการผมเนี่ยจริงๆแล้วไม่เคยเปลี่ยน mm hmm. อในในครั้งแรกเนี่ยผมออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยอผมผมอาจจะเรียกง,ง่ายๆก็คือผมถูกผมถูกหลอผกลอผมถูกแกนนาหลอกไปแล้วผมก็อก็โง่เขลาเบาปัญญาพอที่ที่จะให้ให้เขาจูงจบุกไปไปเคลื่อนไหวอให้เขาเนี่ยนะครับ mm hmm. ทีนี้เนี่ย แต่อุตมการณ์ชัดเจนของที่อาภาษาอสังเกตนะครับคือผมเนี่ยต่อต้านรัฐบาลที่คอรัปชัและอินคอมเพ e ช t นแปลว่าผมต่อต้านรัฐบาลที่ทุจริตคอร์ p ชั o นและไร้ความสามารถในในการบริหารคือคือการทุจริตคอร์ p ชั o นเนี่ยมันมีทุกยุคทุกสมัยมันมีความเป็นไปได้มันมันพอจะยอมรับกันได้แล้วก็ให้มันให้กระบวนการทางกฎหมายเนี่ย จัดก,การจัดก,การของคนที่ทําการชุดจิตฟาร์ออชันแล้วหมายไรความสามารถเนี่ยมันก็ประชาชนก็จะตัดสินเองใ,ใ,ใ,ในใน,ในการเลือกตั้งครั้งต่อ,ตอๆไปหรือหรือใช้กลไกทางรัฐสภาเป็นกลตัดสินแต่รัฐบาลที่ทั้งโกงทั้งไรความสามารถเนี่ยง่ายๆว่าทั้งโกงทั้งโง่เนี่ย <c oughs> คือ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 ,คอ,คอ,คอไม่ได้คือไม่ได้รับไม่ได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลใดก็ตามที่ที่ที่เริ่มทําให้ประชาชนรู้สึกว่า ทั้งกองและไร้วความสามารถในการบริหารเนี่ยก็ต้องไปดังนั้นเนี่ยผมผมมันผมจึงต้องผมไม่มีทางเลือกอื่นที่จะ,ะผมไม่สามารถอยู่กับตัวเองได้ถ้า,ถ,าถ้าผมก็ไม่ออกมาเรียกร้องเหมือนกันอย่างที่ค้างไว้ข่าวที่แล้วนะครับตอนแรกที่ไม่ออกมาตั้งแต่ต้นเนี่ยเพราะว่าคิดว่าคนอื่นทาได้ดีกว่าแล้วเราไปเนี่ยขวางเขาปเปล่าๆบางทีเช่นเดียวกับการทำ social distancing นะบางทีอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยช่วยมากกว่าการออกไปยุ่งวุ่นวายแต่ณ<ม>ปัจจุบันเนี่ยคือว่ามีม มีภาคประชาชนหลายๆท่านคือคือคือถ้าถ้าบางท่านที่ที่เป็นเพื่อนกับผมใน Facebook หรือ Follow ผมใน Instagram เนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วผมผมก็ไม่ไม่ไม่ได้ชื่นชมแล้วผมต่อต้านรัฐบาลประยุติตลอด <c oughs> หลายๆท่านก็เริ่มบอกว่าเฮ้ยถ้าออกมาขอโทษประชาชนนะมาขอโอกาสจากประชาชนขอโทษจากใจจริงเนี่ยแล้วยอมให้ประชาชนรุมยำถล่ม ไปเนี่ยซึ่งซึ่งซึ่งเชื่อว่าผม,ผมสบายอยู่แล้วในการที่จะโดนประชาชนรุมยำด่าเนี่ยแต่การอยู่ประชาธิปัตยานานเนี่ยนะครับเอ่อรับรับถ้าประชาชนให้โอกาสเนี่ยผมก็จะมีสิทธินะที่จะออกมาช่วยกันร่วมเคลื่อนไหวช่วยใช้ศักยภาพที่มีความสามารถประสบการณ์ที่พอจะมีอยู่บ้างเนี่ยมามาช่วยเคลื่อนไหวทางการเมืองออ,อยากให้ลอง explore option น,นี้ดูซึ่ง Uh, พอพอมีคนแนะนําแบบนั้นเนี่ยเราก็มานั่งคิดดูกับ, uh, ก,บกับทีมทีมงานที่ uh, ทําเลือกตั้งด้วยกันมาบ้างกับ,ก,บกับเพื่อนเพื่อนสนิทกับ uh, เพื่อนเพื่อนพี่น้องที่สนิทสนิทกันเนี่ยครับ uh, ว่าเอาเอผมควรจะทํำยังไงดีก็ ม,มันจึงเริ่มแบบว่าโอเคง,งั้นผมก็ต้องเริ่มแล้วแหละเข้าไปคุยในคลับเฮาส์ไปให้ไปให้เขาถลม่มไปให้เขาด่าไป,ไปฟังความเห็นประชาชนแล้วก็จงออกมาขอโทษประชาชนในทุกประเด็นซะแล้วก็แล้วก็ยืนอยู่ข้างประชาชนและข้างประชาธิปไตยโดยการเรียกร้องทุกประเด็นที่เป็นเจตนารมณ์ของประชาชนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่อนาคตเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนปกครองประเทศต่อไปครับครับผม แนวทางการเคลื่อนไหวของคุณธนัทหลังจากเนี้ครับผมจะเป็นยังไงจะมีข้อเรียกร้องอะไรบ้างที่จะขับเคลื่อนนะครับนอกจากการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาลาออกจากตําแหน่งตรงนี้ครับตอนนี้ตอนนี้ผมคงไม่กล้าออกมาพูดว่าผมเองเนี่ยมีสิทธิ์เป็นคนสร้างข้อเรียกร้องแต่ว่าผมอยา,อยากจะเป็นฝ่ายสนับสนุนทุกคนที่กําลังเรียกร้องทุกๆอย่างอยู่นะครับ,รบถ้าเป็นเรื่องที่เรื่องที่ผม ถนัดเนี่ยก็ยิ่งดีผมผมจะได้ใช้ใช้ความสามารถที่ที่พอจะมีอยู่บ้างเนี่ยนะได,ได้ได้ช่วยเคลื่อนไหวแล้วก็ใครที to, ่แจ้งมาแล้วก็ใครที่เมตตาต้อนรับผม, <st> ผ,มผมเข้าไปอยู่ในกระบวนการอย่างเช่นคุณบกรไยรจุดในสมบัติเนี่ยครับก็ผมก็ขอบคุณท่านมากที่ก็ต้อนรับผมเข้าไปในกระบวนการคาม็อบซึ่งซึ่งก็ดีมากเลยเพราะว่าเป็นกระบวนการที่ปลอดภัยคือปลอดโควิดแน่ๆทุกคนอยู่ในรถจนส่วนตัว แล้วก็ไม่มีทางสับผิดกฎหมายอะไรเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่ขับรถออกมาบนถนนนะครับ <S <S 2> <S 2> <S 2> เป็นช่วงเวลากลางวันซึ่งก็ไม่ได้ติดเคอร์ฟิวไม่ได้อะไรผมคิดว่ามันดีมากๆเลยนะอันนี้แล้วก็ถ้าใครมีอีอเ,อเวนต์มีอะไรอ,อื่นอีกที่พอจะให้โอกาสผมไปไปช่วยร่วมได้ด้วยเนี่ยผมผมก็ยินดีอยากจะไปนะครับ อืมไม่เอาจริงๆไม่ไม่กลัวที่จะเสี่ยงโควิดแต่ด้วยสถานการณ์ก็ไม่ก็ไม่คิดว่าการเสียเ่ยงเป็นเรื่องที่ดีที่จะไปเพิ่มตัวเลขผู้ผู้ติดเชื้อถ้าเกิดเรื่งติดขึ้นมาเนี่ยนะครับแต่ก็มีมีมาตรการป้องกันอย่างดีมีชุด PPE มีทุกอ,อย่างคือคือคือพร้อมครับแต่อยากจะเป็นสายซัพพอร์ตมากกว่าถามว่าสิ่งที่ผมต้องการอยากจะเห็นจริงๆเนี่ยคือผมอยากเห็นรัฐธรรนนูญที่ที่มาจากประชาชนเพื่อประชาชนอย่างเช่นร่าง รัสเซูชันที่อาจารย์ปียบุตรกับกุเทตินกำลังนั่งอยู่นะครับรวมถึงการการยกเลิกมาตรา1หนึเนี่ยเพื่อที่จะได้เปิดพื้นที่ให้มีการคุยกันคุยเพื่อความพร้มในะครับในการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ยคือการที่คนรุ่นใหม่ออกมาเรียกร้องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ยคือคือไม่ได้ไม่ได้แปลงการทำในการอาฆาตร้ายหรืออยากจะดูหมิ่นเหนืออะไรคือคือการปฏิรูปมันมันดีเสมอในทุกอย่างคือคือสาราธนาจักรประเทศอังกฤษเขาก็ทํากันนะฮะคือคือเขาก็ คือเรียกว่าเขาต้องอัปเดตคือมือถือคอมพิวเตอร์อะไรยังต้องอัปเดตโปรแกรมเรื่อยๆอย่ะคือคือสถาบันที่ที่เป็นประมุขของชาติก็ควรจะต้องมีการ update, อัปเดตความเข้าใจให้โดยเฉพาะประชาชนที่จะขึ้นมาเป็นเป็นกำลังหลักของชาติเนี่ยมันเปลี่ยนเจเนเรชันทุกๆสิบยี่สิบปีเนี่ยมันมันก็มันก็คปเป็นเหตุอันควรอย่างยิ่งที่ที่ก็ควรจะต้องปรับปรับเปลี่ยนกฎหมายกฎเกณฑ์ให้ให้สอดคล้องกับประชาชนในประเทศเนี่ยนะครับเราสามารถปฏิรูปตรงนี้ได้เนี่ย ผมว่ามันจะลดอย่าง,างแรกเลยมันจะลดะความร้อนแรงการลดแรงเสียดทานแล้วลดอารมณ์รุนแรงของกลุ่มคนที่เราเห็นในเทรนด์ทวิตเตอร์ที่ลงข้อความได้แบบด,ด้วยความแบบเจ็บแค้นและเจ็บปวดมากๆเนี่ยผมว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดพื้นที่ให้คุยกันได้ตรงๆแล้วหาทางออกร่วมกันเนี่ยเราเราจะสามารถอ,อยู่อยู่ด้วยกันได้อย่างมี สุขยิ่งขึ้นนั่นก็คือสาเหตุที่ทําไมเนี่ยมาตรหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยถึงถึงควรจะถูกยกเลิกหรือหรือคอมเพลมไพร์ก็ได้นะไม,ไม่ไม่ต้องไม่ต้องยกเลิกไปเลยแต่ว่าแก้ไขนะครับแก้ไขเช่นแทนที่ทแต่โทษจะเป็นโทษอาญาจะมีโทษจาคุกเนี่ยก็ก็ก,ก,ก็ก็ควรจะเป็นแค่โทษค่าปรับทางแพ่งซะคือคือการการกระทำด้วยวาจาเนี่ยมันไม่ควรจะมีโทษหนักขนาดนั้นเขาเรียกว่า Pan fitt thery เพนิชนนนเนมันก็ควรจะมี ถ้าเกิดว่าเรายังจะอยากมีมาตราหนึ่งสองอยู่เนี่ยซึ่งหลายๆประเทศเขาเขาก็ยังมีมาตราที่เอาไว้ปกป้องประมุกข,ของรัฐเนี่ยนะครับถ้าเราจะยังอยากมีตรงนี้อยู่เนี่ยอ,อย่างน้อยที่สุดเนี่ย เราก็ไม่ควรเอาผิดประชาชนเกินควรหรือใช้อำนาจตรงนี้มาข่มขู่ประชาชนด้วยด้วย,ด,วยด้วยโทษที่รุนแรงขนาดโทษอาญาในการติดติดคุกเนี่ยนะครับ mm. เป็นแค่โทษทางแพ่งมันมันมันก็ดีพอแล้วหรือหรืออย่างน้อยมีมีไว้แต่ไม่ต้องใช้ก็ได้หรืออย่างเมื่อสักครู่นี่ในห้องขาาับเท้าแต่คุณบัญยงพงพาน,นิชแกก็บอกว่าจริงๆเนี่ยในในใน,ในหลาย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 ,ลายประเทศเนี่ยที่มีกฎหมายแนวเนี่ยเขาจะมีกฎหมายอ,อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวคุ้มคุ้มครองผู้ กระทําผิดต่อกฎหมายอย่างมาตาหนึ่งสองแปลว่าเอางั้นแปลว่ามันมีกฎหมายเอาผิดกับกฎหมายคุ้มครองเพื่ออะไรคือแปลว่าอ้อย่างเช่นสมมุติว่าในงานนี้หรือในอการประชุมนี้เนี่ยเราจะถกหรือเราจะประชุมกันหาทางออกเรือ่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์แต่ว่าถ้าเกิดว่าในใบบทที่เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองต่อสังคมเนี่ยการพูดถึงหรือการวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นนี้เนี่ย เป็นเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองเป็นประโยชน์ต่อสังคมก็จะได้รับการคุ้มครองแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการเอามันอาฆาตลายขู่กันร้ายเน,นี่ยแล้วแล้วแล้วทางผู้อํานาจคิดว่าไม่เหมาะสมเนี่ยก็ก็มีว่าเป็นโทษไปก็มีอะไรอยากจะฝากถึงพลเอกประยุทธ์ไหมครับตัวผมเองคงคงไม่มีแต่ถ้าจะให้พูดอะไรก็คืออยากให้ท่านฟังเสียงประชาชนนะครับอยากให้อยากให้ท่านมีจิตเมตตาให้แก่ประชาชนแล้วก็ อ,อย่างที่พูดไปก่อนนั่นเนี่ยครับใช้อำนาจที่มีนะครับปิดสวิตสอบอร์ดซะแล้วก็ลาออกนะไป,ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานยุบสภาลาออกแล้วก็ให้ประชาธิปไตยได้เดินหน้าเพื่อประเทศประเทศไทยจะได้เดินหน้าต่อไปครับสุดท้ายนะครับก็ผมอยากจะขอ,อะกราบขอโทษประชาชนทุกคนโดยเฉพาะ,ะกลุ่มผู้ชมุมนุมนปชหรือคนเสื้อแดงนะครับ,รบในในอดีตที่เคยทําผิดไว้นะครับ รวมรวมไปถึงเดวิลเจ่าอย่างอย่างคุณนายกทักษิณชินวัตรคุณนายกยิ่งรักชินวัตรคุณกิติรัตนนองนะครับและและอีกหลายๆคนนะครับที่ที่เคยได้ร่วมเกินท่านไปนะครับผมวันนี้ผมสำนึกผิดได้ได้ใจจริงแล้วก็ขอขอกราบขอขอขอภัยท่านไว้นะที่นี้หวังว่าท่านจะรับคําขอโทษของผมนะครับรวมถึงประชาชนทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะได้ให้โอกาสผมรับใช้ท่านในในในทางการเมืองอีกต่อไปครับ